ก็เจอน้ำตกเล็กๆ สุนัขหนีหมีดำได้แล้วก็ออกตามหาร่องรอยของแมวน้อยตลอดเวลา ขาเล็กวิ่งเร็วมาก สุนัขเดินตามริมแม่น้ำไม่หยุด ไม่นานก็เจอกล่องไม้ แต่ข้างในนอกจากขนไก่เส้นหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรเลย การหายไปของแมวน้อยทำให้สุนัขเศร้ามาก ขณะนี้แมวน้อยหิวจนท้องร้อง กำลังหาอะไรกินในทุ่งหญ้า มันปีนขึ้นต้นไม้เผอิญเห็นจิ้งจอกตัวหนึ่งแอบแอบขุดดิน แมวน้อยเห็นชัดๆว่ามันเอาอาหารใส่ลงไป แล้วก็รีบกลบดินทับ พอจิ้งจอกไปแล้ว แมวน้อยก็ลงมาพื้นดิน มันคลานไปบนพื้นทราย ไม่นานก็หาจุดนั้นเจอ และกินอย่างมีความสุข น่าเสียดายที่จิ้งจอกระวังอย่างดีแท้ๆ แต่ไม่คิดว่าจะมีแมวน้อยตัวนี้แอบดู แมวน้อยกินอิ่มแล้ว ก็พบกวางลายจุดใจดีตัวหนึ่ง นอนในอ้อมแขนมันหลับสบายไปหนึ่งตื่น ทั้งที่ทำให้สุนัขเพื่อนรักเดือดร้อน ยังต้องวิ่งไปมาหามันอยู่เลย เย็นวันนี้ แมวน้อยกำลังหลับ แต่ถูกเสียงเรียกปลุก มันอยากรู้จึงเดินไปดู เป็นหมูน้อยตัวหนึ่งที่โดนหญ้าพันขา แมวน้อยใจดีช่วยให้หมูน้อยหลุดพ้น หมูน้อยก็ชวนมัน